n e x t n t s f i l t e r of i Gaming Revolution สมัครวันนี้รับฟรี3 0 0บาทสวัสดีนะผมสวัสดีสวัสดีนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ l ัตเก้าสิบีเดี๋ยววันนี้เรามาลุยฟุตแชมโอ้ปอกบาเลยพี่หึหจับบอลนขาอีกแล้ว ห้องนี้สวยมากเลยโอ้โหเปิดมาไม่แดกเลยครับปดหาะลยวะดักเลยสวยงามเซ็มได้วะ เอ้าอี๋โห่ดูดิอี๋ win เอ้ยไม่

Mm, thank you. Play? Good mm. well, to keep the ball. A big moment, actually, because there was a chance there. I'm going to send huh? him. I'm going to send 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 him. I'm going to to i am to i am going to

bыл ไม่ต so ิดเขียวเองอ๋อมึงจะไปแตะทำไมมึงก็บังไว้ดิผมกดบังบอลไว้แล้ว ไม่ฟาดด้วยจบเล่มป,ป๊อปเป้แต่ทำไว้ก็ได้ผมไม่ได้ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ได้เลยครับมันทำทำไว้ก็ได้เพราะมันไม่ใช้ตังค์เลยใช่ปะ่ะมใช้แค่หัวเล่นครับถ้ความร้อนเล่น,น,นคแค่นั้นแหละ มัตติวิดีที่ผมเกลียดมันมากเพราะวิกฟุตมันนะวิกฟุตมันทำให้ผมงุนกิดมากตอนที่ผมใช้มันนะแอบวิกฟุตตำแหน่งก็ยืนไม่ดีครับมัตติวิดี้มันมันมันไม่ดีครับผมว่า All the time, I oh, invented it, and uh, plenty of countries adopted Ooh, ah. It worked really to read the intention of the past. Fast build up, in it? fast build up. Looking for teammates level. <laughs> Nema. <imitation> <imitation> Net right? a The possession here. With good vision. Get out the way. Get out the game, isn't it? Intercepting. Merton, cleverly done. Intercepted the play. Saw the pass coming. Yet pet. play อะไรวะ้ยนึกว่าไม่เข้าไอ้ซันโดซันโดหม่งเบ้าครับ

ดีเกออาร์เมื่อกี้มันออกมารับบอลได้นะมันวิ่งวิ่งมาหาบอลเกมที่ะออัดนะผมสองครั้งอะไรผมผมยิงออกเองอ่ ทำไปดุอัตโบมัติเลยครับผมไม่อยากยิงช็อตปั่นเพราะมันอย่างนี้แหละเมื่อกี้ผมยิงปั่นธรรมดาไม่โรดีเด้นครับฟ็อกแหมงผมนึกว่าจะตรงกรอบนะกานแพ็กออกเลยกันเอาโดด้วยใช่กันเอาโดด้วยนั่นเอง ผมหลุดละเมื่อกี้ผมหลุดผมชัวว่าผมหลุดกระโดแล้เห็นปะ,ะไรเฮียนี่มันมีอะไรไม่รู้พิเศษช่วยมันไว้ครับเห็นเนมานะอุย้ยไหนบ้าถ้าผมยิงรีเวนชออั o นมันเข้าเมืเ่อกี้ผมปั่นธรรมดาแล้วมันติดเหลือไม่เข้าเลย เหนจับบอลรอเขาไทคนเห็นเมื่อกี้นะว่านี่ไม่ไม่ำออกปากเลยครับเพราะผมโดนแล้วโดนไทคนแล้วเฮียอะไรใครวะยิงแป๊กเลยขาลุดชัวครับโอเคมันเน้นโอ้โหดูดิมันเน้นโคตรแรงครับเมื่อกี้ ก็เลยยิงไปซันโดเอาสเตอร์ลิงมาปกแข่งกับซันโดอ่ะครับโอ้โอกาสทองเลยนะเฮยต้องตึ๊กเอ้ โอ้กูโดนเบียดจ้ะโอ้โหมันหลอกได้สองคนเลย <c oughs> อ่ะเมื่อกี้เฮ้ยผมทำท่าอิงเนต้าครับมันไม่มันไม่เลจิสเตอร์ว่าผมกด L1 ไว้อ่ะเมื่อกี้ เอาหนึ่งครั้งไว้เพราะทำท่า,ทาอีเนต้าต้องปล่อยให้มันออกทำไมนะสูงดิอู้เกือบไม่เข้าเกือบไม่เข้าหรอครับผมกลัวมากเลยตอนผมกดไม่ทิมฟินิชิ่งเนี่ยโอ้โหดูดิเดียวโดนเสาเด้งออกกัน หูจับบอลซันโดเ,ดเปิดคาซลโลนะเฮียหลังเหี่ยงต้องเข้าแล้วจับมีเนียจับบอลแคอคเคิลดีจะจับบอลเฮียครับ บอนีมึงมากดออกตรงนี้กมคิดว่าตัวท็อปมันไม่น่าจะขนาดนั้นและอเล็กทรัมเพลเยอร์อะและมกเกอร์ไปก่อนเลยเพลเยอร์มันต้องวอล์กเอาเป็นแ อันเดอร์ี้วะไปวะเนี่ยโคลินกับสิบสี่เขาได้เหรอและอิเล็กทรัมมันดับเลดดับเลดมันกากชิบหาย EA ดูดินี่แรงนี่มาจากไหนครับเนี่ยแปดสิบสองเอาบร์โตอันนี้มาจากคาร์นิโวพุทธคาร์นิโวนะคาร์นิโวเนี่ย

เอ็มบัปเป้อัเลียราแทนเามาแล้วอาร์เลนยินซีเอ็มออได้อยู่นะได้อยู่อ๋อแต่ซันโดผมไม่ได้อเล็กซันโด8 chemistry นะอืจับบอล โดผมจับบนผ้าด้ผมเลยม่ตอนแรกๆครับทำให้เสียจังหวะเลยครับมันสตีสบายคิดว่ามีแต่แท็กเกิลให้ผมสักคนหนึ่งนะเอาโอ well Hmm, Okay. So yes, yes, so. What a a chance to get at the opposition? Mm, drag <sharp inhale> the defenders to get in the way there. <sharp inhale> <Directory>

เส้เล่นอย่างนี้แหละชอบให้ที่คนเล่นอย่างเงี้ยโอ้ยจานมึงจะล้มทำไมไอ้บัพเป้ผมเอ้ยบอลลันใบแดงอ่ะบาลลันใบแดงเลยครับอ้าวเฮียได้ออกเลยเฮียเฮ้ย เกียร์เลยครับแม่งโอเคมันกีด on g l i t c เมื่อกี้ด g l ช t อ h เฮียเ้ยดีนะครับถ้าผมติดมุมกล้องอย่างนั้นนะเขายิงได้ง่ายเลยอ่าผมรู้ว่าเมอร์เชนจะได้โวย นึ้ว่าเมอร์เทนจะได้กลายเป็นเนย์มา <Ronaldo. S 1> อ๋อบัปเป้แต่แต่ถ้าเป็นอย่างนี้มันเคยเป็นกันปะผมต้องมันต้องเตะออกเลยนะถึงจะได้ใช่ฮ้ยเฮียแล้วครับ yes, โคว บักน่าเกลียดม,มากครับน่าเกลียดเดี๋ยวม,มันติดกล้องนั้นเลยครับต้อนผมเลี้ยงกับเอ็มบ,บัคเป้เมื่อกี้ผม,มรู้เลยว่ามันจะไม่ขยับกล้องให้ผมอะไรอะโดเยี่ยอะไรมันเป็นอะไรวะหมุนก็หมุนดิไว้ควาย <c oughs>

Good this move. Oh, then well, well <coughs> and and the ball. Oh, he's got support here. Mertens. Alan. trying to find a way through Mertens. Oh, way, วอาบีเน oh ียรเนี่ยเอาโอ้โหเอามิสเตอร์โดูไหวเลยนะเฮ้ยอย่าเอ็งเดี๋ยวคิดดูครับโอเคครับผมแต่สำหรับวันนี้จบไปก่อนแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยที่แวะมารับชมเหมือนเดิมแต่ทุกๆคนเลยนะใครยังไม่ได้กดถูกก็รอก็ฝากด้วยข้อมูลหัวใจ Twitch, now on Twitch. Some love you got in the description, i love you i love you